ครับนี่ครับตัวเสียยกออกมาแล้วครับอันนี้วางใหม่เรียบร้อยนะครับเนี่ยเสียที่ก้นชาร์จแล้วก็จะมีพวกคาปานะที่ช็อตนะครับยืดค่านะไอเสียนะครับ ครับมาอีกหนึ่งเครื่องครับ Moto V แปด เนี่ย อาการเครื่องนี้เนี่ยจากที่ดู เอ ซี แจ้งบอกอาการชาร์จไม่เปิดไม่ติดชาร์จไม่ได้เปิดไม่ติดก็นี่ครับดู เดี๋ยวเช็คดูก่อนตูดชาร์จว่าต้องเอาแว่นขยายส่องดูแต่ดูผ่านๆเนี่ยเหมือนขา ขาทองเหลืองมันจะหักเข้าไปข้างในนะครับ ก็ตอนนี้ เปิดไม่ติดนะแบตน่าจะหมดครับแบตน่าจะไม่มีไฟ โอเคเดี๋ยวขอแกะนะครับ ครับนี่ได้มาแล้วบอร์ด เนี่ยเดี๋ยวเรามาดู ก้นชาร์จก่อนเนี่ย ก้นชาร์จน่าจะมีปัญหาครับ เช็คดูแล้วครับก้นชาร์จนี่ฮะเดี๋ยวสังเกตดูดีครับเนี่ย ขาหักครับนี่ฮะ ทองเหลืองหักเดี๋ยวเปลี่ยนตูด เปลี่ยนก้นชาร์จครับ วิธีเปลี่ยนเดี๋ยวเราต้องเอาแบตเตอรี่ออกนะครับไว้อย่างนี้ไม่ได้นะครับ แต่ออกแล้วก็บัตรกีขั้วแบตออกไปเลยนะครับก็ไว้อย่างนี้เดี๋ยวเราต้องใช้หัวแรงเอ่อเครื่องเป่าลมร้อนเป่าออกนะครับ แล้วก็เรา จะติดนี่ด้วยมันจะร้อนครับพูดง่ายๆเราต้องเป่าแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ ครับนี่ครับตัวเสียยกออกมาแล้วครับอันนี้วางใหม่เรียบร้อยนะครับเนี่ย เหมือนกันครับ ตัวเดิมของมันนะครับ อันนี้มันเสียด้านไหนนี่ครับขาหักก็ วางเรียบร้อยนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ วางใหม่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาลองเทสกันแล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับนี่ นี่ ไอ ซี คุมชาร์จตัวนี้นี่ครับ ตัวนี้เสียบ่อยนะครับนี่ แอล ที เอส เจ็ด นะครับตัวนี้เสียบ่อยนะครับโอเคเดี๋ยว ขอใส่แบตเตอรี่แล้วลองชาร์จให้ดูครับ ครับประมาณชาร์จได้แล้วครับนี่ฮะ ที่ผมลองเปิดแล้วก็เปิดติดนะครับนี่เดี๋ยวขอชาร์จแบตให้เต็มก่อนแบตมันมีอยู่แค่ สามจุดสาม โวลต์เพิ่งชาร์จเข้าไป ครับ ก็เดี๋ยวขอประกอบเลยนะครับเดี๋ยวมาลองให้ดูอีกทีนะครับ ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองชาร์จดูครับ โอเคครับชาร์จได้ปกตินะครับ ลองเปิดเครื่องดู เนี่ย ติดนะครับไฟจะเป็นม่วงๆนะครับ เนี่ย ก็ บลูทูธ Moto V8 อาการชาร์จไม่ได้ เปิดไม่ติดก็คือมันจะมีเสียที่ก้นชาร์จแล้วก็จะมีพวกคาปานะที่ช็อตนะครับยืดค่านะไอเสียนะครับ ต้องดูด้วยครับบางทีเปลี่ยนก้นชาร์จแล้วเสียบเข้าไปแล้วแม่งร้อนเนี่ยแสดงว่าต้องมาไล่เช็คพวกคาปาด้วยครับ คาปาเสียด้วยนะครับโอเค ปิดก็ ครับ กดค้างไว้ปั๊บ ไฟสีม่วงจะหายไปนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ซ่อม Moto บลูทูธหมวกกันน็อก Moto V8 นะครับอาการ ชาร์จไม่ได้เปิดไม่ติดนะครับสวัสดีครับ เสร็จแล้วนะครับนี่ฮะชาร์จอยู่นะครับ เปลี่ยนก้นชาร์จไปแล้วก็จะมีเปลี่ยนพวก ไอ ซี กับคาปาไปด้วยนะครับก็ ใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวมาลองเปิดเครื่องดูนะครับเดี๋ยวขอขอชาร์จให้เต็มก่อนครับ ก็นี่ครับชาร์จเต็มแล้วเดี๋ยวลองเปิดกันดูนะครับ โอเคนี่ฮะติดแล้วนะครับ นี่ฮะ ก็บลูทูธหมวกกันน็อก Moto V แปด ของใครมีปัญหาก็ลองทักมาได้นะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับซ่อมบลูทูธ Moto V แปด อาการชาร์จไม่ได้เปิดไม่ติดนะครับก้นชาร์จเสียนะครับแล้วก็ ไอ ซี คุมชาร์จเสียครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ